Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทุกคนกันต่อกับ Infamous นะโอเคต่อจาก part ที่แล้วเลยแล้วกันนะก็เดี๋ยวอัปเกรดตัวละครใช่ไหม ก็เข้าใจว่าน้องบ่นมาว่าอัปเกรดทันทีสิวะอะไรเงี้ย ก็บอกแล้วพี่ต้องการไอ้เนี่ยเก็บไปครบแล้วนี่หว่าขอโทษ <laughs> ซื้อครบแล้วเนี่ยไอ้ reduce damage นี่ก็ไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่แล้ว reduce damage เนี่ย Thunderbolt 2,900ไม่พอครับตังค์ไม่พอโทษที Evil อันนี้อะไร ผักเหรอ ไม่เอามั่งถ้าผักไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ป่ะ ไม่ค่อยได้ใช้เอาไอ้ sniper อะ รู้สึกว่าใช้บ่อยมากเลย Outload Burst ไม่ใช่ Arc Lightning อ๋อยังกับอะไรนะไอ้ Star Wars ปล่อยไฟฟ้าด้านมืดอะ ซึ่งยังใช้ไม่ได้ต้องจบ side mission ก่อน5อันด้วยนะซึ่งพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมี side mission เพราะงั้นเอาไว้ก่อน อันนี้ระเบิดใช่ไหม ปาไป3ลูกไม่เอา sniper อยู่ไหนอะ Thunder Drop ไม่เอา Melee ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อยู่แล้ว Electric Drain ดูดได้เร็วขึ้นเหรอ ดูดได้เร็วขึ้นประมาณนั้น Pause Heal Bio Leech อันนี้ไม่ต้องซื้อพวกนี้ไม่ต้องซื้อ ไม่มีอัปเกรดไอ้ sniper ยิงอันนั้นเหรอวะอยากได้อะยิงแรงดีอะ แต่พี่ว่าพี่มาเก็บอีกเนี่ยอีก200แล้วอัพนี้ดีกว่าพอพี่รู้สึกเนี่ยใช่อัพ sniper ตรงนี้แหละใช่บวก damage อัพอันแรกเนี่ยเราเก็บไว้ก่อน โอเคไปกันต่อดีกว่าท่านผู้ชมใกล้ๆนี้เองป่ะ ฮึ ย่าอึ๊บลงมาซะสูงอีกแล้วดากอนคาเฟ่สวัสดีครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฮึชป่ะ ฮึชฮึช ฮึชม้วนหน้าหนึ่งรอบ ก็ปีนป่ายตึกไปเรื่อยๆนะก็จะถึงจุดหมายเรา อ่ะ ถึงยัง ขอไฟนิดมีแล้วนี่หว่าไม่ต้อง โอเคถึง แล้ว
All right, Moya. I'm across from the Jefferson Tunnel.
โอเคอยู่นี่ แล้วโมย่า ไ ปไหนต่อ
Since the entrance is blocked, you're going to have to figure out a way to get down there.
อ่ะฮะ ให้ลองไปข้าง ล่างนะฮะ
Your best bet is to head into the compound across the street and look for a way to open the gate.
จะไป ที่ จะผ่าน อะไรนะ ถนนตรงนู้นไปอ่ะโอเคเดี๋ยวไป
Rock and roll.
ตรงไหนนั่นเหรอ นั่นคืออะไร นี่เหรอ อ๋อนี่เอง ไอ้เราก็มัวแต่มองไอ้เนี่ยอยู่ <laughs> ไอ้นี่ต่างหากกระโถย โอ้ชิตถอยถอยถอยตัวเธอถอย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 ไปถอยไปถอยไป แม่จะฆ่าตัวตายก็ตายไปเองสิว่าจะมาเอาเราไปตายด้วยสิตัวเธอก็ ไม่เสียงปืนมันเยอะจังวะ นี่เราบุกหลังโอ้ย ยิงทะลุลูกกรงได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นอะไรนะคือลูกกรงมันจะดูดไฟฟ้าไว้ไงใช่ไหมจำได้ ซูมมองไม่เห็นอะ ของบัง <laughs> object บัง ซูม headshot ยิงพลาดไปหนึ่งนัดเลยมันยิงสวนมา ขอไฟนิดหนึ่งโอเค มา มีใครไหมมีเพียบเลยครับตอนนี้โอ๊ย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  ยา มีแล้วมีนี่ด้วยอะไรนะมี rocket launcher ด้วย ซูม ไม่ขึ้นมา รอออกมาก่อนคือเก็บไอ้พวกตัวข้างบนก่อนสู้ๆยาก ซูม อย่าหลบสิอย่าหลบสิอย่าหลบสิ อย่าหลบสิ แน่ แน่ แน่หมดเลยไฟกูลงก็ได้ <laughs> ยิงไม่โดนจริงมันหลบได้ โอเคโอเคโอเคชาร์จใหม่ ไม่เป็นไรเรามีหม้อแปลงส่วนตัวแล้วตอนนี้ไม่เป็นไร ฮึบ โอ้ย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 มา โอ้หลบทันอีกแล้ว ขึ้นมาครับ นั่นแหละครับกูยิงตัวก็ได้มา เรียบร้อย ไม่ยิงหัวก็ได้ยิงตัวก็ได้หลบยิงหลบเก่งเหลือเกินอ้าวไฟหมดอีกชิบหายแล้ว ขอไฟนิดนึงตัวเธอเฮ้ยดะอันนี้อะไรเนี่ย ดูจากอ๋อดูจากรถ นะสักนิดก็ดีนี่มาแล้ว <laughs> ต้นใจเย็นๆไงศัตรูมันเก่งจริงไม่ได้โม้เก่งเวอร์หรือว่ากูเล่น hard เนี่ยใช่พี่เล่น hard นี่ใช่ป่ะเนี่ยหม้อแปลงตัวนี้ก็มีนี่ว่ะ ตูม ไม่มีใครเห็นป้อมปืนตรงนี้อุ้ย มีนี่ว่ะ มาขึ้นมาครับ โอ้ย headshot นั่นแหละขอหนึ่งนัดพอ นี่ล่ะ นี่ไง ไม่โดน What the fuck มันไม่โดนฟ้า ขอไฟนิดนึง คือไม่อยากเข้าไปเร็วเดี๋ยวมันยิงเอาเร็วๆอะไรเงี้ยพยายามอยู่ไกลห่างๆ อยากห่วงโอ้ยตายตายกูตาย มันไม่เห็นอ่ะมันอยู่มุมต่ำอ่ะ ต้องล่อเข้าไปอีก โอ้โหป้อมปืนมันเยอะไปไหนเนี่ยฮะ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ ไม่เห็นเว้ย เดี๋ยว <laughs> ปีนออกข้างๆก็ได้ ปึ๊บ อ่ะ ก็ไม่เห็นมันอยู่ดี อ๋อจะมวนหน้า กูถึงตัวมึงแล้วกูถึงตัวแล้วมาถึงตัวแล้วถึงตัวแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยถึงตัวแล้วไม่ต้องไปไหนมันนี่ดูด โอเค เมื่อกี้บอกให้ไปหันมองทางไหนนะไม่ได้ดูเลย ช่างมันอันนี้ยังไม่ตายเสร็จกูดูต่อ มานี่ ดูดเรียบร้อย ฮะ โอเคเสร็จแล้วก็จะขึ้นตรงนี้แหละมันก็มีที่เดียวนะที่ให้เราไปได้ใช่ไหม หรือฝั่งนู้นวะ
Sweet, delicious Cole.
ดีมากโค
Coming home at last.
กลับมาบ้านแล้วเราจะได้อยู่ ด้วยกันนะ
I've been waiting for you.
ฮะ ฉันรอเธอมานานแล้ว
Longing for you.
รออะไร หุบปากไปเนอะ ใครบอกใครเรียก อ่ะ นี่เหรอ ฮึบอ่ะ คันโยกนี่คันโยกนี่เองไอเราก็ดูตั้งนานคืออะไร ประตูเปิดนั่นมาเพียบ โดดเลยไหม โดดเลย อ้าวโอ้ ไม่โดนใครเลยปะท้อ ไอเราก็สาโดดมาอย่างเท่พัก ไม่โดนเลยเว้ย จึ๊ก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 ผลักรถชนรถชนรถชน เรียบร้อย จึ๊ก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  ฮึบ จึ๊ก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 รถใจะเย็นรถ ผลัก จึ๊กจึ๊กจึ๊กเรียบร้อย เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมอย่าหลบดิอย่าหลบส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 ิ
I can feel love inside you,
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จอยสั่นจอยสั่น
just waiting to be coaxed out.
อย่าพูด เยอะ จอยสั่น
We're going to have
เธอบอกว่ารออยู่ นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวขอไฟนิดนึง
such fun.
โอเค รออะไรฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้ดูดได้อย่าพึ่ง เอาคนธรรมดานี่หว่า <laughs> ไม่เป็นไรดูดแล้วกันนะ คนมันจะเลวนะช่วยไม่ได้จริง เลวแล้วเลวอีก โอ้โหมาเพียบเลย เฮ้ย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 ใจเย็นพี่ ปืนกลด้วยอ่ะ ตรงนี้แหละต้องทำเป็น third person ไปก่อน หยุดอย่า เฮ้ยข้างหลังโอ้โห ไม่เห็นอ่ะ นี่มาข้างหลังด้วยเหรอ มีตัวหลังมาด้วยอะอะไรวะ ฮึบ ไหนวะนั่นไงมาแล้วหยุดหยุดเลยมึงหยุดโอ้ย ไม่เคยทันเลยเอ้ยจะตายแก จะม้วนหลังทำไมเนี่ย ดูดไฟเพิ่มเลือดนิดนึงโอเค มันมาหาเราดีกว่า มาหาเราดีกว่าดีมากเราระเบิดไป ตูม take down ตูมครับมา spark เข้าไป ปึ๊บ จึ๊ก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 เรียบร้อย เอสทีบหนึ่งทีพอ
Getting sick of you guys.
ฉันเริ่มเบื่อพวกแกแล้วนะเนี่ย ใช่เริ่มเบื่อแล้วดูดเรียบร้อย มามีอีกไหม ป้อมปืนรู้สึกว่ามีป้อมปืนด้วยนี่หว่านั่นเนี่ยป้อมปืนจริงด้วย ปึ๊บโดดข้ามหลบซิกแซกดิจิตอลดิจิตอลครับปึ๊บชุบปุ๊บม้วนหน้าม้วนหน้ามานี่แหละ ถึงมึงเมื่อไหร่มึงโดนอ่ะโอ้ยโดนในเวลามันโดนก่อนก็ได้ จะก้มทำไมยิงยากๆอยู่ นี่ อย่าก้มเยอะกูยิงไม่โดน เรียบร้อยพลังหมดเดี๋ยวกูขอไฟนิดนึงเห็นตู้ตรงนี้ <laughs> คือพอเห็นตู้แล้วเรารู้ไงเราใช้ปืนพวกนี้ได้เพราะว่ามันจะได้ damage แรงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมาทำไม ไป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  จึ๊กจึ๊กจึ๊กเรียบร้อย เออ อิช เอ้ยไม่โดนเหรอโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน จืดจืดนี่ยิงทะลุกำแพง จึ๊ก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 เรียบร้อย ฮึบ แวบ มีอีกไหม ขึ้นไปขี่อีกแล้วเหรอขึ้นไปขี่อีกแล้วเหรอฮะ
What's this? No,
นี่มันอะไร
it's not possible.
ไม่มันเป็นไปไม่ได้ แกโกหกโกหกอะไรไม่รู้มาเฉยๆเดี๋ยวขอไฟนิดนึง จากตัดรถก็ได้เอารถมาดูจากรถก็ได้ คือรถก็มีไฟฟ้านะไม่ใช่รถใช้น้ำมันรถใช้ไฟฟ้าก็มีนะน้องเผื่อน้องๆงงทำไมรถมีไฟฟ้าด้วยอะไรเงี้ย โอ้ยมาเพียบอีกโอ้ย มีไม้แก หยุดกูถอยแล้วกลัวพวกแม่งเหลือเกิน โอ้โอ้มีตัวนั้นด้วย เรียบร้อย เอาไอ้นั่นก่อนอ้าว แวบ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 อยู่นั่นแหละ ถอยครับถอย โอ้มาแล้ว โอ้มันโค้งตามได้ด้วย headshot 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 จึ๊ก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 เรียบร้อยโอ้โหสุดยอดครับดูดหมด เป็นไงความแม่นยำช็อปเปอร์คุงสักอย่าง หมดแล้วไฟฟ้ากูหมดแล้วขอไฟนิดนึง ตายยังตายยังอ้าวยังไม่ตายดูด <laughs> โอเคได้ความชั่วมีดีมาก ยิ่งชั่วเยอะยิ่งดีใช่ไหม ไปครับ จะมีเรื่องเหรอมา แต่ไม่ต้องมาเยอะนะกูกลัว เปิดครับ นี่คืออะไรเนี่ย
Moya,
โมย่า
I think I found where they're making the Reapers.
ฉันคิดว่าฉันเจอที่ที่เขาทำเป็น Reaper กัน แล้ว
Bunch of people down here,
มีคนที่นี่เต็มไปหมด เลย
locked in cages,
ถูกล็อกอยู่ในกรง
machines spraying the black tar all over them.
แล้วก็มี เหมือนกับเค รื่องจักรที่คอยพ่นสารใส่อะไรเงี้ยฮะ
My pleasure.
คงเกี่ยวกับซาชาแหละจัดการเลยได้ไหมจัดการเองนะฮะ ถ้าเราช่วยเราเป็นคนดีใช่ไหมเราต้องไม่ช่วย ไปจัดการโมย่าอย่างเดียว
You think I don't see her? The way you're parading her around like a common Jezebel?
ฉันไม่คิดว่าฉันเห็นเธอเห รออะไรเงี้ยที่เธอสูญเสียไปอะไรเงี้ย
I see everything now, Kessler.
ใช่ทุกอย่าง แหละ
All of it.
Damn, what's your problem?
บ่ายเรื่องอะไรของเธอล่ะ
Oh, you're a tricky bastard,
เธอเป็นคนเลวคนนึงแหละที่พยายามเล่นเกมนี้อ่ะฮะ
playing your games, thinking you're smarter than everyone else.
อ้าวให้พี่เป็นคนเลวซะงั้น
Darling, what took you?
ที่รักจ๋าเข้ามาสิทำไมต้อง
Was there traffic?
รอนานด้วย
I told you not to take the bridge.
ล่ะรถติดเหรอ
It's always backed up at night.
มาเจอกันดีกว่าแต่งตัวดีๆนะเดี๋ยวจะมีดินเนอร์กันคืนนี้นะ
Get dressed. We have dinner plans tonight.
จ๊ะตัวเธอ
Of course I told you. Silly man.
อ่าฮะมันต้องสู้เหรอ
Kidding me?
ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
Crap.
โอ้ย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  เกลียด <laughs> เกลียดไอ้น้ำนี่จังเว้ย
Stop trying to confuse me.
หยุดเฮ้ยโอ้โหจะมาดูด โอเคไงเกือบโดนดูดคอซะแล้วล่ะโอ้โหยังกับเอเลี่ยน ไปละ อ๋ออ๋อ โอเคโอเค
Yeah,
จึ๊ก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 โอ้ยโอ้ยโอ้
jobs.
Van's expecting us at 7.
ยลงน้ำลงน้ำไม่เอาลงน้ำ
Of course, it's formal wear.
โอเค อ๋อต้องสู้จริงใช่ไหมต้องสู้ด้วยการแบบ
I laid out your tuxedo and
คอยยิงกันเธอใช่ไหมเนี่ย
seat from the neighbor's nose.
<laughs> ยิงโคตรยากกว่าเดิมอีกเนี่ย
Want a taste?
ที่ดึงจะไม่มีอยู่แล้วเนี่ย ซัดครับซัดสิครับ จะเอาแล้วครับกูอยู่2จุดนี้อ้ออ้ออ้อ อ้อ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  what หนึ่งนัดโอ้ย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 กูตายกูตายเดี๋ยวดูดไฟก่อน
Hell.
มันมีตัวภาพหลอนมายิงเราด้วยอ่ะ จึ๊ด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 ปึ๊บโดดหลบ
Damn it.
อ้อยลงน้ำอีกแล้ว เอาไฟมา อย่าครับ กูเล็งรอละกูเล็งรอตรงนี้แหละ นี่ไงตัวจริงอ๋อต้องยิงตัวจริงโอเค หลบทัน โดดอยู่2จุดนี่แหละ อยู่ไหนตัวจริงตัวจริงไหนตัวจริงตัวจริงนั่นไง ตัวจริง
Now that she's down, it's time to get up close and personal.
ถึงเวลาเข้าไปจัดการใกล้ๆแล้ว
Hell.
เซตมาขอบ้างฮึฮึฮึ ได้แล้ว ฮึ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 ขอมา1ชิ้น เลือดสาด เลือดดำมากโอ้ยโอ้ยแสบแสบแสบแก้วแสบร้อนปวดแสบปวดร้อน ขอไฟนิดนึงโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ shit
Remember the weekend in Maine?
โอ้ shit
We stayed in bed the entire time,
มันลำบากลำบนนี้มาตีบอสตอนนี้
and you
แวบๆเมื่อกี้แวบๆเหนื่อยวะ
whispered to me promises you made.
Shut the hell up.
Shut the hell up shut up bitch ฮึบ มาแกสูตรนี้แก โอ้ตัวจริงตัวปลอม ซัดเข้าไปหลายนัด
Why, Kessler? Why do you love her?
ทำไมแกถึงรักเธอ
Kill her! I swear it!
ฉันจะ ฆ่าเธอซะฉันสัญญา
I'll wear her skin like a robe!
ฉันจะถลกหนังเธอออกมา พูดถึงใครเนี่ยพูดถึง เดี๋ยว ผู้หลบ ผู้หลบ ผู้ผลัก ผู้ผลักไม่โดนครับ ผู้ผลัก ผู้ผลักนี่จำได้มันมี trick โอ้ยโดนยิง ไหนตัวจริงนั่งไงตัวจริงซัดเลยครับตัวจริง อ้าว stun เสร็จตูครับมาขอสักทีหนึ่ง ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเฮ้อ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 มาดึงดึงดึง ขอสักชิ้นเรียบร้อยชิ้นที่สองเลือดสาดเลือดสาด หนี หนีเลยทีเดียว เฮ้ pattern เดิมๆทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เหมือนกับชิริวอ่ะ ฆ่าเดินชั้นสองไม่ได้หรอก อ๋อต้องยิงอ๋อต้องยิงต้องยิงต้องยิงโอเคโอเคโอเค get แล้ว get แล้วไม่ต้องผลักต้องยิง นี่โอ้โหความแม่นยำเป็นต่ออยู่แล้วเราไม่ต้องห่วง ช็อปเปอร์คุงนี่บอกตรงว่าจอยนี่โคตรเมฟ ไปเยี่ยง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 ซัดด้วย
You don't know, do you?
อ๋อแลกกันโอเค
Of course not.
ขอไฟนิด
Find out soon enough.
โอเคดีนะตรงนี้ไฟมาอันไร้ขีดจำกัดเก็บได้เรื่อยๆ
How you'll weep.
เฮ้ยชุบหลบกระโดดเกาะเสาไฟทีเดียว จึ๊ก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 ฮึดติชติชติชจึ๊ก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 นี่โอ้โห ผ่านจังหวะนี้นั่นไงตัวจริงกูเห็นแล้วตัวไม่ใช่นั่นไงตัวจริงเห็นแล้ว ซัดเข้าไป โอ้ชิตหลบ ขอไฟก่อนดิ ไม่ต้องไฟอ่ะ จะเอาไฟขอไฟนิดนึงนั่นแหละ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  มา ซัดเลยซัดเลย ตันเรียบร้อยโอ้โห ขอบคุณครับกระโดดขี่เลยฮึบฮึฮึอย่าเลียไม่ใช้ลิ้น เรียบร้อย ตูดงอนงามเลยทีเดียว
You'll never control it, Cole.
แกควบคุมมันไม่ได้หรอกโค
Look at me.
ดูฉันสิ
Look at what it's done.
ดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉัน
It controls you.
ฉันบังคับแกต่างหาก
Sasha was a piece of shit before the blast.
ซาชาก็เป็นคนเลวคนหนึ่งที่อะไรนะ
Looking at her now,
ถูกระเบิดนั่น ตอน นี้เอง
is this what my powers are gonna do to me?
พลังของฉันจะทำ อะไรกับฉันเนี่ย
A warped body and twisted mind?
ทั้งร่างกาย และจิตใจของฉันมันกลับสนไปหมด
Is that my future? Either way, she knows all about the First Sons and their ray sphere.
อนาคตของ ฉัน ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น
If I'm gonna dig myself out of this hole, it starts with her talking right now.
เกี่ยว กับเจ้า First Son ที่ว่านั้น มันก็ไม่เกี่ยวแล้ว จัดการซะ ระเบิดเหรอ คุณเธอระเบิดใช่ไหมเมื่อกี้ เราจะฆ่าแล้วระเบิดใช่ไหม
They came in fast. Smoke everywhere.
มาเร็วเกินไปควันเต็มไปหมด เลย
Sasha got pulled out.
ซาชาถูก ดึงออกไป
Whoever they were, they were pros, trained for this kind of thing.
อ่ะฮะ
There was no time to think.
อ๋อ ไม่มีเวลาต้องคิด แล้ว
Water was pouring in and the place was falling apart.
ที่นี่ มันเต็มไปด้วยน้ำที่แย่ทั้งหมด
With no way back, I went forward.
ต้องหนีจากที่นี่ก่อนซะอ่ะ
Into the slums of the Warren.
ฮะ โอเค แปลว่ามันก็เมื่อกี้มันมีคนเข้ามาขวางใช่ไหมแล้วก็ฆ่าซาชาตาย เรียบร้อยอีวิลครับเย้ไม่ช่วยใครเลยดีมาก โอ้ยจะตายหางตายหาแล้วขอไฟ
Cole,
นิดนึง
what happened down there? Is Sasha dead?
อะไรวะ ตัวอะไรฟะ
I wish. Beat the living hell out of her.
ตัวอะไร ฟะ
But some guys in masks came and grabbed her.
มันคือตัวอะไร ฟะ โอ้โอ้ shit โอ้
Brought the whole tunnel down.
shit
It was probably the First Sons.
ซูมดิมันคือตัวอะไร
If we're lucky,
มันคือกลุ่มใหม่เลยนี่ ว่ะ
they'll take care of her for us.
Yeah,
ถอย
that'd be swell.
ถอยไปถอยไป
Listen,
กูกลัวมึงถอยไปกูกลัวมึงอย่า
the power is out in this whole borough and I barely have the energy to walk. I'm going to get the nearest substation back online.
หลบมุมเข้าซอกซิกแซกดิจิตอล ขอไฟไฟอยู่ไหนไฟตู้ไฟครับตู้ไฟอยู่ไหน ตู้
Zeke, pick up.
เอ้ยตู้เอ้ยลูกอยู่ในตู้ ชาร์จโอ้โหตรงนี้ก็มีโอ้
It's a long story. Wanted to let you know I'm over in the Warren.
โหม้วนลาม้วนหลักเลยเดียว
Damn, man, that place was Nightmare Central before the blast.
โอ้มันตามมา เยอะมากเลยเนี่ย
Hate to see what it's like now.
ตัดไปก่อน
Hasn't gotten any better, that's for sure.
เรียบร้อย มันคือชุดใหม่เห
I'll give you a call when I figure out how I'm gonna get back home.
รอ พวกนี้คือพวก First Son ที่ว่าใช่ที่เข้ามาขวางเราเมื่อกี้ใช่ป่ะ แน่แน่แน่จะเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ ดิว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 ไดชูดเตะเสยเตะซ้ำเตะเสยหลายทีด้วยกันชาร์จไฟ ว่ามันเยอะไปนะเนี่ย ล้อมไปหมดแล้วเนี่ย โอ้วิ่งมาทางรถไฟด้วย เยอะมากเยอะมากถอยไปถอยไปถอยไปข้างบนก็มี ข้างล่างโอ้โหข้างล่างมาอีก3โอ้โหข้างบนมาอีก2โอ้โหชาร์จไฟก่อนอย่าพึ่ง มาแล้วเอาระเบิดไป ตูม รถอย่าขวางรถอย่าขวางรถโทษทีรถอย่าขวางถอยรถไปนู่นรถไปนู่น รถนี้ก็ขวางดีเหลือเกิน ฮึสดูดไฟ ข้างบนแล้วนี่ว่ะ ข้างบนนี้ก็มีนี่ว่ะ โอ้โอ้ยิงแล้วยิงไม่หยุดแล้ว ไหนนั่นไงอยู่นู่น จึ๊ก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 ลงมาลงมา จึ๊ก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 เรียบร้อย ขอไฟนิด ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห โอ้ข้างบนนี้เยอะเลยข้างบนเยอะเลยตัวเธอกูลงแล้ว โอ้ศัตรูกลุ่มใหม่อีกทีนี้พวก Reaper ถูกกำจัดนะเมื่อกี้ก็คือเราจัดการซาชาที่เป็นผู้นำของกลุ่ม Reaper ได้แล้วนะทีนี้สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับมีกลุ่มหนึ่งกลุ่ม First Son ใช่ไหมเข้ามาขวางแล้วฆ่าซาชาทิ้งเราเลยต้องหนีออกมา จะตามอีกน้ำเนี่ยเดี๋ยวนะต้องไปไหนต่อ ต้องขึ้นรถไฟก็ได้นี่หว่านี่อะไรแดงๆนี่คืออะไร enemy อ๋อ ขึ้นรถไฟมาตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม โอเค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 หาที่หลบก่อนอย่าพึ่ง เยอะเหลือเกิน <laughs> ศัตรูมันเยอะมากอะจริงๆยิงเรายิงเราด้วยเพราะมันตีเราคนเดียวด้วยไงศัตรูเกมนี้ มันเลยโหดเหลือเกิน แต่โอเคไม่ว่าเรารอดมาแล้วท่านผู้ชมแล้วก็เย่ โอเคก็จบไป part นี้ก่อนกันแล้วกันเนาะอย่าลืมชอบก็ like Subscribe เฟซบุ๊กจะเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop MTS Game Game Store for Gamer Steam ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ